เขาว่าคนเราถ้าอยากรู้จักกันให้มากขึ้นก็ต้องไปถึงบ้านถึงช่องกัน มาค่ะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าชีวิตที่เนเธอร์แลนด์เริ่มต้นอย่างไร
เราซื้อบ้านร้างสวนร้าง เราซื้อเพราะว่าทำเลมันดีมันติดแม่น้ำแล้วก็มันตรงข้ามบ้านน้องสาวพอดีเลย
ตอนซื้อก็มีแต่คนว่าบ้านนั่นแหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นป่าที่แบบต้องมารื้อมาถอนมาอะไรใหม่หมดเลย ทำกันเองหมดนะคะ ไม่ได้ใช้เวลาน้อยๆใช้เวลาเป็นปีสองปีกว่าจะรื้อกว่าจะเคลียร์ทำสวนไปทีละแปลงสองแปลงเคลียร์สวนไปในระหว่างที่เรารอใบอนุญาตการรื้อถอนใบอนุญาตการบูรณาการบ้านน่ะนะคะ เพราะบ้านมันเป็นบ้านเก่าที่อายุเกินร้อยยี่สิบปีประมาณนั้นน่ะนะคะ ก็เลยใช้เวลาแค่ใบอนุญาตนี่ก็รอไปสามปีแล้วกว่าจะได้รื้อกว่าจะได้สร้างกว่าแบบจะผ่าน โอ้ฝ่าฟันกันมาหนักหนา พอเราได้ใบอนุญาตมาไม่นานเราสร้างบ้านไปได้สักปีหนึ่งละ ก็เป็นช่วงที่สามีเปลี่ยนงาน สามีเปลี่ยนงานไม่นานโควิดมาอีก บ้านมันก็ชนะชะงักกันนะคะ เราก็ลุยเรื่องสวนเรื่องอะไรปลูกดอกไม้ขายอะไรไป เพราะว่าเรื่องบ้านเราก็พักไว้ก่อน เพราะว่าเราไม่มั่นใจในอนาคตว่าสถานการณ์การเงินสถานการณ์เศรษฐกิจโลกมันจะเป็นยังไง ช่วงที่สถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าโควิด ไม่ว่าการงานของสามีมีปัญหาอยู่ เราก็พักเรื่องการสร้างบ้านไป ฝนก็มาลุยเรื่องสวนเรื่องอะไร เพราะว่าเออมันเป็นงานที่เราถนัดอะนะคะ ก็ปลูกดอกไม้ขาย เพราะว่าอยู่เมืองไทยก็ทำงานเกี่ยวกับต้นไม้ขายดอกไม้ทำดอกไม้ตัดดอกทำอะไรอย่างเงี้ย ขายดอกไม้ขายต้นไม้ว่างั้นนะคะ ก็มาทำสวน ตัดดอกไม้ขายให้ลูกค้ามาตัดเองที่บ้าน ทำช่อขายอะไรอย่างนี้ ก็ขายได้ค่ะ ขายดี ลูกค้าก็บอกกันปากต่อปากนะคะ แล้วก็มีทีวีมาเอาไปลงข่าวลงอะไรด้วย ก็ทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น แต่ตัวฝนเองก็เป็นคนที่ไม่เคยหยุดนิ่งอะนะคะ ว่างๆก็ไปเรียน ไปเรียนจัดดอกไม้ ไปเรียนวาดรูป ไปเรียนปั้น ก็คืออะไรที่มันเป็นความรู้ที่เราเราคิดว่าเรามาถึงเมืองนอกแล้วอะอะไรที่เราลงทุนกับตัวเองได้ แล้วเราไม่ต้องหอบหิ้วไปไหนมาก ก็คือความรู้นี่แหละ ก็เลยไปเรียน มีอะไรที่ใจชอบ คิดว่าชีวิตนี้ฉันต้องเรียน ก็ไปเรียนค่ะ ไอ้ไอ้ที่ไปเรียนมาก็เอามาใช้ในงาน มาจัดเวิร์กช็อป มาจัดดอกไม้ขาย มาอะไรอย่างนี้ล่ะค่ะ แม้แต่การขุดสระ การไถดินทำอะไร ก็เป็นคนทำเองนะคะ ขี่รถไถจนฝรั่งมาเกาะรั้วมองอ่ะ คิดดู ทุ่มเทกับงานมากจริงๆ แล้วก็ลุยจริงๆ เดี๋ยววันหลังจะมาอัปเดตข่าวว่าบ้านถึงไหนแล้ว สวนถึงไหนแล้ว และอนาคตวางแผนอะไรไว้ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ